ได้ค่ะ หรือว่าลูกค้าจะซื้อก็ได้
อ๋อใช่ไหม อ๋อ โอ้โฮ อย่างงั้นเลยนะจะได้โพรโมตร้านอา
มาแต่วันนี้ ค่ะโปรโมทร้านนะคะ
โพรโมตร้านเนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวก็จะ
เดี๋ยววันนี้ขออนุญาตสักหน่อยคือให้แบบให้ฟรีได้ไหมคะได้
อ๋อได้ ๆ ครับผม ขอบคุณมากเลยนะครับ
นะคะ ทั้งหมดเลยค่ะ เพราะว่า
ก็นี่นะครับบรรยากาศร้านนะครับเนาะ
เห็ นขึ้น TikTok เห็นแชร์ด้วยใช่ไหมคะกวนบุญแบบคือแบบน่ารักมากเลยอ่ะ
อา โอ้โฮ
เลยมาค่ะ
อา น่าจะที่จอดไม่พอนะต่อไปอะ
ขอบคุณมากมากๆสาธุค่ะ
อ๋อ โอ้โฮนะ
นะมาทำความรู้จักกับเจ้าของร้านวันนี้แอดก็อยู่ใกล้ก็จริงนะ
เออ อ๋อใช่ไหม
แต่แอดเพิ่งจะมาแวะ
ไม่ค่อยไม่ได้แวะนะ นี่ครั้งแรกนะที่จะมาแวะที่นี่คือครั้งแรก
อื ม
ขอบคุณมา
แต่เห็นแล้วว่ายังสร้างตลอดอยู่
ก ค่ะ
อ๋อ
โอ้โหนะ
เขาบอกว่าอร่อยเห็นว่าอย่างงั้น
สวยงามมาก
อ่
ครูตะวัน
อา
า
แนะนำมาบอกว่า โอ้โหกาแฟ
อ๋อ
โอ้นี่เนาะ
อร่อย วันนี้นะคะเราก็เลยถือโอกาสมาชิม
เราจะ ทดลองนะ
งั้
และก็
นก็ดูเมนูไว้ก่อนเลยนะคะ
พิสูจน์
มารู้
อ๋อ
มีเมนูอะไรบ้างค่ะ
ด้วยว่ามีงานด้วย
โอ้นี่เนาะ
พอดีดวงเราสมพงษ์กันเลยค่ะคือเรา
โอ้
ใช่ไหม
ทำบุญแล้วก็มาวันทำบุญพอดีเลยป้าแต่ทานข้าว
นี่นะ FC นะครับ นะ
นี่นะคะกวน
อะไรหรือยังคะ
โอ้โฮนะครับ
บุญอุ่นอะไรนะชื่ออะไรนะ
กวนบุญอุ่นเจอค่ะ
อุ่นเจอ
อุ่นเจ๋อนะ
แปลว่ามาแล้วหมู่บ้านกวนบุญแล้วมาอยู่ที่นี่
นะคะอุ่นเจอ
อ๋อ
อุ่นเจอแปลว่าอุ่นใจ
อุ่นใจเนาะอ๋อนี่นะโอเคนะครับ
ค่ะ ใช่ ค่ะ ภาษาไทย
ก็คุยกับ
ประมาณนี้เลย
ค่ะ
โทษครับ ชื่ออะไรครับ
ชื่อน้ำฝนค่ะ
น้ำฝนเนาะ โอ้ ร้านน้ำฝนนะครับนี่เนาะ
ค่ะค่ะเป็นแต่นานๆที่จะขึ้นมาค่ะเพราะว่าให้น้องสาวกับน้องชายดูแลให้
อ๋อใช่ไหมอ๋อให้น้อง อ๋อ โอ้โฮ นี่เป็นอะไรที่น่าจะ work แหละนะ
ค่ะ
ก็ FC นะครับ ถ้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับ ผ่านมาทางนี้ก็แวะได้นะ
เนาะป๋า
อ๋อ นี่นะ
นะก็ร้านก็บรรยากาศ
บรรยากาศสวยงามมาก แล้วก็
เยี่ยมยอดมาก ๆ เลยนะสุดยอดนะก็เรียกว่านะคะหลายๆท่าน เชิญได้เลยนะคะ
นี่ตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะครับ FC นะ เป็นห้องน้ำ แล้วก็ด้านนี้ก็สวยงามมากนะครับ เออ นี่นะครับ FC ก็บรรยากาศนะครับ โอ้โฮ อันนั้นเห็นผาเลยนะครับ นี่เนาะ เออ นี่ FC สวยงามมาก แล้วอันนี้ก็ กางเต็นท์นะครับ มีตรงที่กางเต็นท์ด้วยนะครับโอ้โฮ
ใกล้เข้าหน้าหนาวแล้ว
ใช่ไหม
หมอก
นี่กางเต็นท์นะ โอ้โฮ กางเต็นท์นอนนะ สวยงามนะครับ FC โอ้โฮ
โอ้สวยมาก
ฮะ
เยี่ยม เชื่อไหมว่าเราเห็นนะว่าเขาสร้างแต่เรายังไม่แวะเลย วันนี้นะคะ ต้องขอบคุณนะคะครูตะวันด้วยนะคะ
อื้อฮื
แวะพา
อ ฟรีเลย โอ้โฮ นี่นะครับบรรยากาศ โอ้โฮ สุดยอด
เป็นไง
คนน่าจะเยอะอยู่นะ FC ตรงนั้นก็จะเป็น
มันเป็นเขาแล้วพวก
โอ้
เขาออกทริปเยอะอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
พวกแบบบิ๊กไบค์อะไรเงี้ยเขาก็มาบ่อย
ตรงนี้ก็จะเป็น ไม่ต้องกลัวนะ ถ้ามาแล้วรถ เสียหรืออะไรนะครับ ตรงนี้ที่ซ่อมรถเลยนะครับ บริเวณนี้เนาะ
สุดยอดมากเขาสองลูก
โอ้โฮ นี่นะ
ด้านหลัง
สวยงามมากนะครับ
หัวใจนะ
ดูดีๆนะคะ FC นี่
สาวเว้น ตรงนี้เคยมาหาหน่อไม้กันไหม
ไม่เคย
ยัง
ไม่เคยเหรอ
แอดไม่เคยมานะ
นะคะขออนุญาตนะคะรับอะไรคะ
ได้ ชาเขียวปั่นมีไหม
อ่ะ
ชาเขียวไม่มีเมนูปั่นค่ะยังไม่มีค่ะ
อ๋อเอาอย่างงี้ ชาเขียวเฉยๆก็ได้
ของแอดเป็น
ไม่ใช่เขาจะมีอันนี้
ชาไทย
ชาไทย
ชาไทยนะครับโอ้โฮ
แก้ว
นี่นะ
แอดยังไม่เคยมาหาหน่อไม้ที่นี่เลย
ใช่ไหม
แค่ผ่าน
อ๋อ อ๋อ ไม่เคยเลยใช่ไหม
วันนี้ก็ เรียกว่า
จริงอร่อย
มาได้บรรยากาศมากๆเลยนะแล้วก็โอ้วิวเนี่ยก็สวยมากๆเนาะพี่แดงสุดยอดมากนะคะวันนี้
อืม อืม สวยๆคือมีแต่ผ่านทุกวันอะ ผ่านบ่อยๆด้วย
ใช่ผ่านทุกวัน
ผ่านบ่อยๆด้วยแต่ว่าไม่ได้แวะหรอกเพราะว่า
ไปแหละ ผ่านบ่อย
เพราะว่ายังไม่เปิดไง
อืม
ๆนี่
ก็เห็นอยู่แหละ แต่ไม่ได้แวะนะ อืม นี่ไง FC ก็ เดี๋ยวต้องไปถามเขาดูแล้วนะครับว่า ตรงนี้นะครับ
นี่ตรงนี้ยังหล่อมาก
บรรยากาศ
เขาจะทำตรงนั้น
อ๋อ ก็จะทำอีกเหรอ
นั่นน่ะ
เออ ป้าซอย้ายมาอยู่ตรงนี้เลย เออ ขายอาหารตามสั่ง เป็นยังไง
เขาก็คงมีทีมงานของเขาอยู่
ทีมงานอะไรล่ะครับ
เพราะว่าเขาต้องมีอยู่แล้วพี่แดง
ไม่ อันนี้ของฝากข้างนอก
เขาขายกาแฟเขาต้องมีอยู่แล้วต้องมีร้าน
อื้อฮือ อะ
ทุกวันนี้เนาะแบบ ช่วง
โอ้โฮ นี่นะครับ วันนี้ทำไมรถเยอะเนาะ
เขามีงาน
อ๋อ เขามีงานเหรอ อืม มีงานเปิดร้านใช่ไหม อืม นี่ อะ นี่นะครับ บรรยากาศนะ FC นะ ก็ ตรงนี้คึกคักเลยนะครับ
วันนี้เป็นวัน
คึกคักมาก แล้วก็เป็นวันที่ก็เปิดร้านนะครับ เนาะ ก็เลยคนจะมาก มากสักหน่อยนะ
บ้าน
FC โอ้โฮ นี่ นะ เขามาเสิร์ฟให้แล้วนะครับ โอ้โฮ นี่
แต่เพลงไงแล้วมา
สวยงามนะ สุดยอดนะครับ
แล้วก็เป็นวันที่ดีมากนะคะเป็นนิมิตหมายที่ดีนะบอกว่า
นี่นะครับ FC บรรยากาศเนาะ
ก็จากดีๆเรื่องที่กกอกแล้วนะคะก็มาเรื่องดีนะคะที่เป็นร้านนะที่เราเข้ามาแล้วนะคะโอ้ทำบุญนะคะเปิดร้านด้วยนะนี่นะใช่เปิดร้านใหม่ด้วย
อืม เปิดร้านใหม่เนาะโอ้โฮเป็นไง อื้อฮือ
ทีนี้ไม่ต้องห่วงนะคะถ้าใครแวะมาเส้นทางนี้นะคะก็สามารถนะนั่งชิลๆชมบรรยากาศนะ
ใช่สามารถ ชิลๆได้อืม
วิวเนี่ยสุดยอดมากเลยค่ะแล้วก็ยิ่งนะคะในช่วงนี้นะคะเป็นช่วงจะเข้าหน้าหนาวด้วยใช่ไหมป๊า
อื้อฮือ โพรโมตร้าน <chuckles> โพรโมตร้าน อืม
นี่นะคะ
โพรโมตร้าน เป็นไง
โปรโมทร้าน
อืม
นะและส่วนสองสาวนี้ทำไงนะสองสาวนี้
เผื่อ อืม
เราจะไปตลา
อร่อยมาก
เหรอ อื้อฮือ
อร่อยมาก
ยายกินอะไร
อะไร
แยกกินเองไม่เลยไม่ใช่
ฮะ
เอสเปรสโซ่
เอสเปรสโซ่
พูดหน่อยดิพูดไม่ชัดไม่เอาไม่พูดแล้ว
อ๋อเหรอ อ๋อเหรอ
บอกว่าสุดพอช้างกับทอโซ่ไม่ชัด
อ๋อเหรอ
เออก็พูดแล้วไม่พูดคำนี้นะ
ป้าซอ ทำให้ตลกอีกแล้ว
จริงๆก็พูดไม่ชัดจริงๆก็บอกแล้วคำ
อืม
โอเคนะนี่แหละ
นะนี่
ก็ขอบคุณครูตะวันนะคะ ที่ก็มาให้พวกเรานะคะได้
อืม อ๋อแนะนำใช่ไหม
ชมบรรยากาศนะคะเย็นๆ
อืม
แวะมานะคะ FC
สบายๆด้วย โอเค
อืม
ค่ะ
ชาเขียวอร่อยมาก
อร่อยมากเลยเหรอ
แล้วก็กาแฟก็อร่อยมาก
เยี่ยมนะคะครูตะวันบอกเรานะคะว่าอร่อยนะคะเราก็เลยนะ
เหรอ อืม
อร่อยจริงไม่ได้ยอนะ
เมื่ออยู่ใกล้ๆนะคะตอนนี้ก็มาชิมแล้วนะคะรสชาติก็
เดี๋ยวให้สั่งก๋วยเตี๋ยวด้วย
เยี่ยมเลยนะคะโอเค
อ่ะนี่นะครับ FC บรรยากาศโอ้โฮ เป็นอะไรที่โอเคที่สุดแล้วนะ อืมเนาะ นะครับ FC ต่อไปตรงนี้
โอ้ไม่ต้อง ไปเหนือแล้วนะอยู่ตรงนี้
ก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวเลยล่ะเอาว่าง่ายๆ เป็น Landmark อีกที่หนึ่งเนาะ
ใช่
สวยๆเลยนะครับบรรยากาศนะครับ
สวยมาก
FC อืม
มาพี่แดง
ใช่ไหม
กางเต็นท์นอน
อืม
เยี่ยมมาก
เห็นชัดๆกัน นี่นะครับเต็นท์ โอ้โฮสวยงามนะ
โหมันตรงกับภูเขาสองลูกนี้มากเลยนะ
อื้อฮือ นักท่องเที่ยวนะก็จะหา location แบบนี้ ส่วนมากนะเขาจะหา location เป็นแบบนี้แหละ ตาม ทั่วๆไปถ้าเขาจัดได้สถานที่ได้แบบนี้ ก็จะเป็นอะไรที่ดึงดูดลูกค้ามากนะครับ นี่อยู่ใกล้ๆกับกกอกห่างประมาณกี่กิโลนะประมาณเนาะ
ประมาณเท่าไหร่ปะ
ไม่เกิน3-4กิโลอะ ไม่เกินนี้เลย ไม่เกิน3-4กิโลนี้แน่นอน นะเพราะว่าตรงนี้ก็ เลยแถวๆบ้านป้าคำใสนี่เอง
ใช่ค่ะ อยู่บริเวณบ้านนะคะย่าคำใสเลยเนาะป๋า
เออ อา ป้าคำใสแค่นี้ใช่
อ่า
นี่ ชัดเจนนะ FC นะครับบรรยากาศ อันนี้ก็จะมีผู้คนนะครับเข้ามาเนาะ นี่ครับ นี่นะครับ FC บรรยากาศสวยงามมาก